เอาฝาลงก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอาฝาลงก่อนลูก โอเคแล้วลูกก็นั่งได้ครับ
ถ้านั่งเข้าไปลึกๆเดี๋ยวฉี่ชี้ กดจูๆด้วย เดี๋ยวมันหกออกมา
ไปช่วยดิ
ไม่เป็นไร
ลุกไม่ได้
ลุกได้ลุกได้ลุกได้
ลุกได้ไหม
ได้
ได้นะโอเค
เลย บรรยากาศห้องน้ำนะคะ <laughs> มี girl อยู่ตรงนี้ boy and girl
เข้าไปสีม่วง
อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงนะคะ แล้วก็นี่มีห้องน้ำผู้ชาย
โอ้ เอาให้เสร็จเลยลูก
อันนี้ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำป๊าป๊าไหม
ห้องน้ำเขาอยู่ข้างใน
อัน
ป๊าป๊า
นี้ห้องน้ำผู้เด็กลูก ห้องน้ำเด็ก ห้องน้ำเด็กผู้ชาย ห้องน้ำเด็กผู้หญิงอยู่ฝั่งโน้นลูก
ป๊าป๊าไปได้ไหมป๊าป๊า
ป๊าป๊าเป็นผู้ใหญ่
ป๊าป๊าเข้าห้องไหน
ป๊าป๊าเข้าห้องข้างหลังลูก อยู่ข้างหลังโน้นเลย
ตาห้องนี้
ต้าห้องนี้พอต้าเป็นเด็ก
เป็นผู้เด็ก
มีประตู สีมือด้วย
มีประตูสีบลูด้วย
มีที่ล็อกด้วย
มีอะไรนะ
มีที่ล็อกนี่
โอเคเอ้ยระวังหล่น
โอ้ ย
มีเกาะไว้ดีๆลูกระวังหล่นมาม่าให้นั่งลึกๆกลัวฉี่ต้าทะลุออกมา บรรยากาศนะคะ ตรงนี้ก็มีอ่างล้างมือของเด็กนะคะ ชีต้าชอบมากเมื่อกี้ มารอบหนึ่งละ พอบอกปวด ไม่ยอมไปเข้าห้องน้ำธรรมดา อยากจะเข้าโถเด็กอย่างเดียว อั้น มาเพื่อมานั่งมาเข้าที่นี่
มาม่าก็ได้ไหม
มาเข้าไม่ได้ อันนี้ของผู้เด็กไง
มาม่าจะปวดถ่ายรูป ไข่
<laughs> มาถ่ายรูป
เสร็จยังครับ
ใคร
ใช่แล้ว
เสร็จแล้ว
ไป ปิดเปิด
มา เสร็จแล้วใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวล้างก้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมากด
เสร็จแล้ว โอ้ย เสร็จแล้วกดด้วยครับ โอเคมาล้างมือครับ มาล้างมือเลยครับ ปิดตู้ด้วยเหรอ
ใช่
โอเค
พอแล้วลูกไป
ไป
ป๊าป๊าครับกดให้หน่อย กด
ต้องใช้ให้ครบ
ถูให้ลื่นๆมันออกให้หมด โอเค ไปเอากระดาษชู่ โอ้โห
โอเค bye bye ครับ
มาไปลงบันไดเลื่อนกัน